สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูสวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเอาการคำนวณรายวันของลาวนะคะ มาฝากก็มีหลายๆตัวนะคะ วันนี้รวมถึงหุ้นตัวอื่นๆด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะยูก่อนนะคะ ทุกอย่างที่ทำลงไปคือคอนเทนต์ทำลงช่องนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆ ก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ช่องยูมารมฮักนะยูไม่มียานอย่างรู้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนเป็นแค่การคำนวณลงช่องนำมาฝากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของลาวนะคะลาวสตาร์เนาะก็นำมาฝากนะคะ เด่นหกเก้า หกสอง เก้าสอง สี่ห้า สี่สาม ห้าสาม สองหกเก้า สี่หกสอง ห้าเก้าสอง สามสี่ห้า หกสี่สาม เก้าห้าสาม สี่สองหกเก้า หกสามสี่ห้า สี่ห้าเก้าหก เด่นหกเก้านะคะ เอาอันนี้จะเป็นสี่ห้าเก้าสองนะคะ ทุกคนเขียนผิดเนาะเป็นสี่ห้าเก้าสองนะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเจาะเนาะหนึ่งศูนย์นะคะ ที่ลงให้ทุกคนดูในคลิปที่แล้วเนาะอ่ะมาต่อกันนะคะ เสียงหายอีกแล้ว มาต่อกันค่ะ พรุ่งนี้ลาวพัฒนาให้เด่นศูนย์แปดนะคะศูนย์แปด ศูนย์หก แปดหก สองสี่ สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หกศูนย์แปด สองศูนย์หก สี่แปดหก หนึ่งสองสี่ ศูนย์สองหนึ่ง แปดสี่หนึ่ง สี่หกศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งสองสี่ สองสี่แปดหก เด่นศูนย์แปดนะคะ ตัวเด่นคือตัวกลม ตัวขีดเส้นใต้คือตัวรองที่เหลือคือตัวกันนะคะ ต่อกันที่ วันนี้จะเอาสูตรของมาเลมาให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือมาเลนะคะ เด่นสามสี่ สามห้า สี่ห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เก้าแปด ห้าสามสี่ เจ็ดสามห้า เก้าสี่ห้า แปดเจ็ดเก้า สามเจ็ดแปด สี่เก้าแปด เจ็ดห้าสามสี่ สามแปดเจ็ดเก้า แปดเก้าสี่ห้า เด่นสามสี่นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่นแปดสอง แปดศูนย์ สองศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก หนึ่งหก ศูนย์แปดสอง เก้าแปดศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ หกเก้าหนึ่ง แปดเก้าหก สองหนึ่งหก หนึ่งศูนย์แปดสอง แปดหกเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสองศูนย์ เด่นแปดสองนะคะ ต่อที่ฮานอยพิเศษเด่นศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดสาม หกสอง หกห้า สองห้า สามศูนย์เจ็ด หกศูนย์สาม สองเจ็ดสาม ห้าหกสอง ศูนย์หกห้า เจ็ดสองห้า หกสามศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าหกสอง หกสองเจ็ดสาม เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ เด่นสองหก สองหนึ่ง หกหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ สามสี่ หนึ่งสองหก แปดสองหนึ่ง สามหกหนึ่ง สี่แปดสาม สองแปดหนึ่ง หกสามสี่ เอ้ย สองแปดสี่ค่ะทุกคน สองแปดสี่ หกสามสี่ แปดหนึ่งสองหก สองสี่แปดสาม สี่สามหกหนึ่ง เด่นสองหกนะคะ ขนาดดูนะเนี่ยยังอ่านผิด โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาต่อกันที่ฮานอย วี พี ค่ะ เด่นเก้าแปด เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ ห้าสาม ห้าหก สามหก สี่เก้าแปด ห้าเก้าสี่ สามแปดสี่ หกห้าสาม เก้าห้าหก แปดสามหก สามสี่เก้าแปด เก้าหกห้าสาม หกสามแปดสี่ เด่นเก้าแปด ก็ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ ให้เฮงเฮงปังปัง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ